พอแล้วค่ะ เอาซ้ำพอกินเนาะ ไปค่ะ ไปกินมะม่วงนำกัน มาแล้วค่ะ เมนูพิเศษของแข แขมาแล้ว มาเด้อ มากินมะม่วงนำกันเด้อค่ะ เบิ่งแหน่ อื้อ น้ำลายแตก อื
นี่ไงมะม่วงน้อยป้าเขามี
ม อืม อืม แซ่บ
ไปว่าสิไปเก็บพอดี
ครับ
อื
ไปไปอันซีดเบียดข่อยเร่งไว้
ม
จะไปมาเมื่อไหร่
บ่มี
ก็ไปเก็บไปติดเป็นมาก่อนแล้วเอารอ
ไม่รู้
ข้อยก็ไปซีด
มา
ไปเมื่อวาน
เบนล่ะ
เอาไปพร้อมพ่อเหรอ
เดี๋ยวนะไปเมื่อวานแล้ว
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ บ่มียาใส่เดือนเขาเรียกว่าอะไรปลาตะเพียน เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรปลานิล ไข่เยี่ยวขนมปัง อืม กินหลายคนแซ่บๆพี่น้อง อืม บ่วงก็กินขนาดเลย เอาฟ้าหมอไงฟ้าหมอขึ้นแน่แต้ม อืม
อดิงเขาขยะ
ป๊าด
ขยะอยู่ไส
ล้างบาทนะ
เมื่อคืนนั่นพยากา
บักม่วงน้อยลอยแจ่ว
พยาติ่งขับรถตกคลองข่อยไปซอยเล่า
โอ้
ทหารก็มาสี่ห้าคนเพิ่นยกมือขึ้น
บักม่วงน้อยลอยแจ่ว
ข้อยก็หนีคือกัน
กินหลายคนก็แซ่บเนาะพี่น้องโอ้ยเสือกับบุญ
ไปบอกอันพี่ดุน ไปเว้ย
มันใส่น้ำตาลหน่อย
อะไรคะ
อืม แซ่บ
ไปแค่รอหน้ารอเดียว
มันต้องมีคนดัน
ยกอยู่สี่คนอื้อนั่งโซโล่อยู่ เฮ็ดดูแตของเมียกลับบ้านคือกัน
เมื่อยสิ ฟังสิ
ทุกคนเฮ็ดอยู่หั่นนั่งเว้ากันอยู่หั่นน่ะสองคนน่ะนั่งอยู่สะพานน่ะ
เตะกันอยู่ มึงมึง โอ้ย
แซ่บแซ่บบ่ อื
แซ่บเดี๋ยวจะว่าเจอมุกลงเนาะ
ม
อืม
กินหลายคนพี่น้องเอ้ย
อ้ายไปเห็นตอนพญาติ่งข้านออกมาจากรถ
ถั่วน้อยๆมามากูมาบักม่วงน้อย แซ่บขนาด
แท้ห่วง
นี่เด้ม่วงน้อยร้อยแจ่ว
นี่นะต้นเดียวกัน ก็เจ้าไปเอามาแล้ว
แซ่บแซ่บ
กินรถ ต้นเดียวกันล่ะ
ถ้าข่อยไปอีกนี่เป
โอ้ย
ข่อยไปเอานั่น
บ่ซาใจบ่
อื
ไปเอาบ้านพะเงียน
ม อืมแซ่บแซ่บค่ะ กินซุมกันหลายๆคนเนาะค่ะเนาะ ป๊าด มาเจ้านำกันเด้อค่ะ ลาพี่ๆไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ